สวัสดีค่ะ น้ำหวาน Honda Masuk นะคะ วันนี้นะคะน้ำหวานก็อยู่กับ The City Turbo RS คันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะน้ำหวานจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมกับเทคโนโลยีของ Honda และก็สัมผัสเกี่ยวกับระบบ Idling Stop หรือ Idle Stop พร้อมสวิตช์เปิดปิดค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะจะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ระบบ Idling Stop นะคะ เป็นการหยุดทำงานของเครื่องยนต์ในรอบเดินเบา หรือเมื่อรถถึงจุดหยุดนิ่ง เช่น เมื่อเราจอดรถติดไฟแดงค่ะ ซึ่งการทำงานนะคะ ก็จะโชว์สถานะเป็นไฟสีเขียวตามสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แปลว่าระบบกำลังทำงานอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะใส่เกียร์ D หรือเลื่อนจากเกียร์ D ไปเกียร์ P เครื่องยนต์ก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ ระบบนี้จะช่วยลดการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่จำเป็น เพื่อลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง แถมยังประหยัดน้ำมันด้วยอีกนะคะ และที่สำคัญค่ะ ยังช่วยลดมลภาวะขณะเมื่อรถจอดค่ะ และหากต้องการปิดระบบ Idle Stop นะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่กดที่ปุ่มที่อยู่ตรงเกียร์ตรงนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์จะขึ้นโชว์บนมาตรวัดนะคะ เป็นไฟสีส้มแบบนี้ค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้ำหวานหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
This a rhythm, yeah, I lock down the street. So we chop it, so we do it. This a one you come fi lock down the street, alright. So we chop it, so we do it. Down down and we a lock down the street. So we chop it, so we do it. This a one you come fi lock down the street.